ขอตากล้องทุกคนรบกวนเก็บทั้งวิดีโอเก็บทั้งภาพนิ่งให้หน่อยนะคะ อันนี้ของขวัญวันเกิดนะเนี่ยของขวัญวันเกิด น้องดิวน้องเจเจไม่เคยรำเพลงนี้ต้องตามไปให้ได้นะ อาพัดก็ไม่เคยรำเพลงนี้สุดยอดมาก ชีวิตต้องสู้นะคะ แต่ตอนนี้ชีวิตสู้กลับ
บูชา ยอนลูกลำก่อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า รำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกลียงไกร แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งใดประทานให้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาน้อยนาทองสวย สมสรวยสวยดังเดือนเพ็ญไว้จำเป็นมนต์นา แดดสว่างสันตา ใน ที่พบแดนใดนำถวยไทยมาบูชา